ถ่ายรูปแล้วก็มันวิ่งไปหาผู้ใหญ่
อ่า
ไปหาผู้ใหญ่แล้วก็มาอีกทีหนึ่งปุ๊บมันถึงตรงกลางนั่นแหละ
ไปนู่นแล้ว
ใช่ค่ะ
ข้ามไปนู่นแล้ว
มันข้ามไปแล้ว
ออกมาแล้วครับ นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่ไงผมว่าแล้วยังไงเขาต้องออกมานี่ไง ตอนนี้มาแล้วทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยพอเงียบปั๊บเขาก็ต้องออกมาเพราะว่า เขาเมื่อกี้นี้เขาได้กินอยู่ตรงนี้ไง
ปุ๊บเราก็เห็นไอ้นี่มันกัดอยู่
ใช่ค่ะน้องเขาเห็น
แล้วกัดเสร็จแล้วยังไง
ยังไม่ได้กัดตอนนั้นน้องเขายังไม่กัดน้องมันยังไม่ได้กัดน้องเขา
อ่าอ่า
แล้วก็มันถ่ายรูปแล้วก็มันวิ่งไปหาผู้ใหญ่
อ่า
ไปหาผู้ใหญ่แล้วก็มาอีกทีหนึ่งปุ๊บมันถึงตรงกลางนั่นแหละ
ไปนู่นแล้ว
ใช่ค่ะ
ข้ามไปนู่นแล้ว
มันข้ามไปแล้ว
ตอนนั้นมีศพกับตะกรวดอยู่ด้วยกันถูกไหม ตัวเงินตัวทองอ่ะ
ใช่ค่ะตอนเจอครั้ง
มัน อยู่กับศพใช่ไหม หรือว่าเจอแต่ศพนอนอยู่เฉย
เมาเละที่มา
เจอแต่
ที่มาคาเล่อะไรชีเนี่ยนะเมาเล่ อากาศ
เขาบอกเจอแต่ศพอย่างเดียวก่อน
ไม่มี
แล้วก็ไม่มีตัวเงินตัวทองเจอแต่ศพเด็กก่อน แล้วก็พอเวลาที่เขากำลัง
เขาถ่ายรูปเสร็จอะเขาก็เห็น
ไปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไป
เมาเล่ลุงต้องอะไรจ้าล่ะ
บอก คนอื่นนะ
เขาบอกว่า
พอกลับมาอีกทีก็เห็นตัวเงินตัวทองมาคาบไปแล้วโอ้โหนี่คือ
แล้วก็พอ
อุกอาจอุกอาจ
มาเนี่ยถึงกลางทางนั่นละมันดึงเข้าไป
ได้ครับ คือตอนนี้ แล้วก็เป็น แล้วก็ มีศีรษะสมบูรณ์ เป็น ศีรษะเด็ก
เมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีแรงงานชาวเมียนมานะครับ ที่เพิ่งคลอดลูก เหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีหลายคนนะครับ จะมีหลายคนที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้อมูลต่างๆ เนี่ย ฝ่ายสืบสวนสภ.
เหมือนงูเลยนะหลายคนเห็นมันสักครู่นะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับนะ
บางแก้วจะ เช็คข้อมูลอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ทั้งหมดที่มาเช่าห้องในนี้ยืนยันว่าเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นระบบการคลอดเนี่ยนะครับเขาต้องไปคลอดที่โรงพยาบาลไม่มีการคลอดเองที่นี่ ตอนนี้เจ้าที่เอาร่างเอาศีรษะของน้องขึ้นจากฝั่งแล้วนะครับ
คือตอนนี้ ทาง
เดี๋ยวไปชันสูตรด้านบนนะครับ ก็ฝากแชร์ใครที่ยังไม่ติดตามช่องก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดในโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
คือแพทย์นิติเวชมาก็ให้ เจ้าหน้าที่ของร่วมกตัญญูนะครับนำ หลักฐานนะนี่ศีรษะของน้อง แล้วก็ อวัยวะที่เหลือใส่ถุงนะตอนนี้นำ เดี๋ยวจะออกไปชันสูตรข้างนอกนะครับไปชันสูตรข้างนอกนี่น้ำกระเพื่อมเนี่ยมาแล้วเขาออกมาแล้วครับนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่ไงผมว่าแล้วยังไงเขาต้องออกมานี่ไง ตอนนี้มาแล้วทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยพอเงียบปั๊บเขาก็ต้องออกมาเพราะว่า เขาเมื่อกี้นี้เขาได้กินอยู่ตรงนี้ไง นะครับเนี่ยตอนนี้เขาออกมาแล้วทุกคนเห็นใช่ไหม เห็นใช่ไหมครับ นี่เนี่ย เป็นเด็กแรกคลอดนะครับ เป็นเด็กทารกแรกคลอด ยังไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายคลิปเขาไว้ด้วยแล้วกัน